สวัสดีเด็กๆสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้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 คิดถึงคิดถึงคิดถึงได้ยินเสียงตากับยายมาก็ร้องกัน ร้องเสียงดังมากเลยเดี๋ยวพอมาถึงเขาก็หยุดร้องนะ พอมาถึงเขาก็หยุดร้องนะคะแต่ตอนได้ยินเสียงรถเลี้ยวเข้ามานี่โอ้โห อืมต่อว่า อุ้ยน้องกังฟูก็ต่อว่า เออแล้วน้องชะตองว่าไงครับ ชะตอง ว่าไงลูกชะตองนี่น้องชะตองชะไม ว่าไงลูกชะไม อุ้ยอยากจะออกจากบ้านแล้วอยากจะออกจากบ้านมากเลยคุณได้ ตาจวดให้ตาจวดมานะคะให้คุณตาจวดมาเอาออกจากบ้านจากคอกเนาะ คุณตาจวดนี่ตาทวดมาแล้วอุ้ยดีใจดีใจจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจจังเลยเอามาเอามาให้ ให้ชื่นใจหน่อยคุณลุงอย่าเพิ่งวางดูจี้ดูจี้เนี่ยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเขาก็วิ่งไป มาน้องชะไมออกมาทีหลังเลยสวัสดีครับชะไม อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีใจจังเลย นี่นะคะ คุณตาก็พาออกจาก
มาลูกมา ลงมา
คอกมาแล้วไปลูกไป ไปไปไป อ่ะเห็นไหม
เหงาแล้ว
อืม ไหมทองอีดาก็อยู่กับลูกแต่ ไหมทองก็อยู่กับลูกนะไหมทองก็อยู่กับลูกเปิดประตูก็วิ่งออกไป ไปซ้ายทีขวาทีเลยแม่ไหมทอง วิ่งออกไปซ้ายไปขวาเลยนะคะเนี่ย เออเล่นโอ้ยยังอยากจะกินนมเขาอยู่อีกเนาะ แม่ไหมทองไม่มีนมให้กินแล้วลูกไม่กินแล้วเดี๋ยวยายให้ อาหารของหนูนะครับให้อาหารของหนูให้นมของหนูนะคะ ไม่ต้องไปกินนมแม่แล้วลูกสงสารแม่ไหมทองเนาะไม่เอาคุณลุงไม่ให้กินหรอกมันไม่มีน้ำนมหรอกค่ะ
ลอง ไม่กินก็อยากกินลอง
โอ้ยคุณลุงอย่าจับไหมทองสิคะ ปล่อยให้ไหมทองตามสบายว่าเขาจะให้ลูกกินไหมมันไม่มีอะไรเลยมันเหี่ยวมันไม่มีน้ำนมแล้วคุณตา
อยากกินนะลูกนะให้ลูกกินลองดู
โอ้ยไม่กินหรอกไม่กินหรอกมันไม่มีอะไรให้กินแล้ว
มีนมไหมลูก
มันไม่มีแล้วค่ะคุณตา ปล่อยไหมทองเถอะอย่าไปจับเขาไว้ เนี่ยถ้าคุณตาไม่จับนะเข้าไปแล้วนะเขาไม่ให้กินนะคะเนี่ย
มีลูกคนอยู่
มันไม่มีนมให้กินแล้วดูสิเนี่ย
อยู่ตนลูกคนอยู่คนเดียว
ดูดู อุ้ยลูกๆก็หิว
กินอยู่นะ
ตากับยายก็ไป ไปนานอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เกือบจะทั้งวันเลยเกือบทั้งวันเลยนะคะกว่าจะเสร็จภาระธุระนะคะ
ตีนเพิ่น ตีนเพิ่นยึกยักยึกยัก
อืม ดู อุ้ยชะตองชะตองก็ รักคิดถึงอ๋อไม่ใช่สมายสมายนะคะเมื่อสักครู่นี้สมายก็หอมคุณตาทวดนะคะ หอมตาทวดเลยคิดถึงจังเลยนี่สตองสตองกับกังฟูก็มาหยอกตาทวดด้วยนะคะ หยอกตาทวดด้วยเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยครับ คิดถึงจังเลยครับตาทวด ตาทวด นี่แม่ไหมทองก็ไม่มีน้ำนมแล้วนะคะแต่เขาก็อืมเขาก็ยังให้ลูกกินอยู่เนาะ ยังให้ลูกกินอยู่แต่มันไม่มีน้ำนมมันไม่มีน้ำลูกกินนิดหน่อยก็ถอยแล้วเดี๋ยวก็จะไปเอา อนมให้กินนะคะเอาข้าวให้กิน กินข้าวนะคะ อืม ดูคุณ คุณตาโอ๊ยตายแล้วตายแล้วกังฟูกังฟู <laughs> อืมเดี๋ยวยายกำลังถ่ายอยู่นะครับกังฟูครับ กังฟูครับอืม เขาก็มาปั้มยาย <laughs> กังฟูก็มาปั้มเดี๋ยวยายคุณลุง ไปพาเด็กๆไปสนามหญ้านู่นหน่อย
มาพี่ลงมา
ไหมทอง
มาพี่มาพี่มาพี่
ไหมทองมาลูกพาอีหยาอีหลาพาลูกมาเล่นพี่เร็ว
มาพี่มาพี่ มาพี่แล้วมาพี่
เออสนามที่ไหมทองเคยเล่นเนาะ มาเล่นที่สนามที่แม่ไหมทองเคยเล่นดีกว่านะคะ ยายจะได้นั่งพักตรงนี้นิดนึงด้วย เหนื่อยจังเลย เด็กๆโอ้ยตูดโด่งดูแม่ไหมทองยังอยากเล่นตูดโด่งอยู่เลย
ย่างไปนั่งคุณคุณตามไปได้ล่ะ
ยังอยากเล่นตูดโด่งอยู่เลยฮะ
ตามไปแล้วคุณตามไป
ฮะ
นั่ไปทายเอาตัวคนคนไปเรียนทั้งคนนั่ไปก็ไป
ไปเล่นที่ไหนไปเล่นที่ไหนพอฝนไม่ตกก็เหี่ยวเลยนะคะตาอีน้องชะไม <laughs> แล้วแล้วแล้วอยู่ข้างในไอ้ไอ้สตองบ่ สตองหรือกังฟูลูก ฮะ ตาอีชะไม ชะไมมา มาเข้าห้องน้ำ <laughs> กังฟู สวัสดีกังฟูดูจิเนี่ยโอ้ยทำธุระเสร็จแล้วเหรอลูกฮะ ทำธุระเสร็จแล้วเหรอไปดูดูดูสมาย ไอชะตอง ไอชะตองนี่ชะตองก็ชอบมาปั้มใหญ่ <laughs> เขาปั้มแล้วเขาก็จะ เกลียเขาก็จะเขาก็จะ <laughs> นี่ นี่แล้วนะคะก็ มาเล่น วันนี้ป้าเปียก็พามาเล่นกับลูกๆของไหมทองอ่ะนั่นพากันเข้าป่าไปแล้ว โอ้ยดูสิตามไปดูตามไปดูเด็กๆจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันคะ เด็กๆจะพาได้ไปเที่ยวที่ไหนเนาะนี่ เด็กๆมาที่นี่ ก็มาเล่นที่นี่เลย เขาก็ซุกซนเล่นไปตามเรื่องนะคะ น้องหมา น้องหมาก็มาเล่นแถวหน้าลานเพลิน ไปเลยขึ้นเวทีร้องเพลงเลย สตอง ขึ้นเวทีร้องเพลงเลยนานขึ้นเวทีไปร้องเพลงเลย สามศิลปินสามศิลปิน เอ่อน้องกังฟู กังฟูกังฟูร้องดีกว่าเพื่อนเสียงดีต่อว่างงงแงงแงงด้วยงงแงงแงงด้วยอุ้ยสตองอุ้ยสตอง นี่นะคะ เล่นกับน้องสตองน้องสมาย กังฟู ตะอี <laughs> ตะอีสตอง เสียงอะไร เสียงอะไรครับ เสียงเสียงพี่น้องเลี้ยงวัวเพื่อนเรียกวัวของเพื่อนเนาะ เด็กๆขึ้นเวที ขึ้นเวทีร้องเพลง ไป ไปนู่นกันเถอะไปสนามหญ้าหาคุณตาจวดไปมาเร็ว มาเร็วเด็กๆมาเร็ว เด็กๆเด็กๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับนี่ ออกมาแล้วก็หยอกมาที่นี่เลยลูกมาทางนี้เลย นี่น้องกังฟูวิ่งออกนำหน้าเลย เออกังฟูเอาเอาแม่ไหมทอง ไหมทองก็โอ้โหดักรออยู่ก็ลากลากลากลูกดูสิลูกโตแล้วนะไหมทอง ไหมทองลูกโตแล้วไม่หยอกแบบนั้นแล้วลูก
ไม้ทอง
ลูกตัวหนักแล้วก็กัด ได้ก็ลากไปเลยดูสิไหมทองนี่ น่ะนั่นนั่นนั่นจ้องอยู่น่ะสตองสู้สตองสู้นะสตองสู้นะแม่ไหมทองสตองสู้นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมนั่นมันกระโจนใส่เลยมันฝึกลูกแบบนี้มันกระโจนใส่เลยนะ เจ้าสมายนี่ชอบมากเลยท่านี้กระโจนใส่ นี่สมายนะคะนี่สมายสมายสมายชอบทำท่าเหมือนแม่ไหมทองคือกระโจนใส่แบบนี้เออนั่นนะ กระโจนใส่กัดแล้วก็ลากไปเลยอุ้ยไหมทองนี่หยอกน่ากลัว น่ะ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 
ไม้ทองไม้ทองไม้ทอง
เอ่อ
ไม้ทองไม้ทอง
กังฟูยังตัวเล็กอยู่นะคะกังฟูตัวเล็กอยู่เขาก็ลากลากแต่สตองกับสมายโตแล้ว ลากยากแล้ว อย่าลากลูกแบบนั้นเลยไหมทอง เขาก็กัด เอาไว้แล้วเขาก็ลากไปนะคะ เหมือนแบบหยอกแต่หยอกแรงนะไหมทองนี่เหมือนหมานักล่า เอา นี่นะคะ ดูสิคะเนี่ยอุ้ยเล่นแรงจังเลยเสียงดังอึ๊บเลยนี่แม่
อะไรลูก
ดิฉันมองไม่เห็นค่ะคุณลุง ดูให้หน่อย
อะไร เก่านะ
ดูสิคะเนี่ย กัดหยอกปั้มลงมาแล้วก็ลากไป เอ้ยนี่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 แต่ความจริงเขาก็ไม่ได้ทำอ้าวไหมทองดูสิ
ยาลูก
รังแกลูกจังเลยไหมทองนี่ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วยายเห็นแล้วยายเห็นแล้วเก่ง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 น้องสตรองก็เก่งสมายก็เก่งกังฟูก็เก่งแล้วกังฟูก็เก่งแล้วพอหยุดฝึกได้ ไหมทองพอแล้วลูกหยุดฝึกได้แล้วลูกหยุดฝึกได้แล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วดูดูดูมันช่างแกล้งวิ่งหยอกจริงๆเลยไหมทอง
โอ้ อ่านอ่าน
นั่นนั่นสู้ละกังฟูสู้ละ เอาคุณลุง
ตกน้ำละ
คุณลุง ดูดู น้องน้องน้องสมัยชอบเลย ชอบใจใหญ่เลยนะคะชอบเล่นน้ำโอ้โอ้จะช่วยน้องยังไง จะช่วยน้องยังไง คราวนี้ ดูดูดูแม่จะช่วยลูกยังไง
เพิ่นบ่ไปทางนี้เพิ่นบ่มาทางนี้
เออ เขาเขาเขาว่ายน้ำสนุก ว่ายน้ำสนุกเลยเจ้าสมัย ดูดูดูว่ายน้ำเก่งมากเลยนะคะเนี่ยดูพี่ๆก็อยากจะช่วยน้องดูดูเขาจะช่วยน้องเขายังไง ดูดูก่อนนะคะคุณลุง อุ้ยอุ้ย ไปปิดอันนั้น
โอ้ตกตกตกลงไปแล้ว
ไปปิดอันนั้นไปปิด ดูดู ดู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 เขาจะช่วยตัวเองยังไงคุณลุงต้องฝึกเวลาที่เราอยู่นี่แหละเออเราจะได้รู้ว่าเขาจะช่วยตัวเองได้ไหมนะคะ อ่าสตองอยากช่วยน้องแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงแม่ไหมทอง
มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่
แต่แต่สมายเก่งแล้วเห็นไหมสมายว่ายน้ำเก่งแล้ว
มานี่มานี่
แต่กังฟูนี่กังฟูยัง
มานี่มานี่ลูก
<laughs> เอาเป็นสนามฝึกให้เด็กๆเลย
มานี่มานี่
เออฝึกตอนที่เราอยู่นี่แหละ
มานี่มานี่
จะได้รู้ว่าเขาจะช่วยตัวเองได้ไหมนะคะ
มานี่มานี่
อันนี้ตอนนี้เขาลงไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจนะ
มานี่
โอ้นั่นน่ะเริ่มว่ายเป็นแล้วคุณลุง
มานี่มานี่
เออสมายหาที่ที่จะเกาะขึ้นได้แล้วโอเคตรงนี้นะสมายนะ
มานี่ลูก
แต่ว่าน้อง
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอกังฟูจะจะทำได้ไหมกังฟูจะทำได้ไหม
มานี่ มานี่
โอเคกังฟูก็ทำสำเร็จแล้วเย้เก่ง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  กังฟูก็ทำได้แล้วถ้างั้นคุณลุง